ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริงต้องดำเนินตามร้อยบาทพระบรมศาสดาด้วยาการะละบาปอกุศลทั้งหลายทำความดีใ,ให้ถึงพร้อมและมันทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นประจำชีวิตก็จะปลอดภัยทั้งภายในโลกนี้ ภายในใบยภูมิและภายในสังสารวัตรจะทำให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนอกจากนี้นะ่ยการทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ยังเป็นทางมาย่งมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไพยศาลโดยเฉพาะาเรรมมันเจริญสมาธิภาวนา ทำใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งจนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในเราก็จะปิดอบายได้สนิทแล้วก็จะมีสวัสดิพานเป็นที่ไปพระสัมมาสมุทธเจ้าตรัสไว้ในอรกานุสาสนีสูตรว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายกิจใด,ดที่าศาสดา ผุดแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลผู้อนุเคราะห์สัตว์โลกพึงกระทำกสาาวกิจนั้นเรากระทำแล้วแก่เธอทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างขอเธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจอย่าประมาท อย่าต้องเป็นผูด้เดือดร้อนใจในภายหลังเลยนี่คืออนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายช่วงนี้เป็นเทศกาลเข้าพรรษาพระภิกษุสงฆ์ท่านก็สแสวงหาสถานที่สปายะเพื่อการอยู่จำพรรษาในที่ที่เหมาะสมต่อก,การบำเพ็ญเพียรทำภาวนาตลอดไตรามาส อบรมใจให้หยุดนิ่งเพิ่มพูนความบริสุทธิ์กายวาจาและใจเพื่อจะได้เป็นเนื้อนาบุญของโลกในช่วงเวลานี้เนี่ยตานจะฝึกฝนอบรมจิตใจเนี่ยให้สะอาดบริสุทธิ์โดยไม่ไปแรลมปราตีที่ไหนแต่จะแสวงหาทางแห่งความบริสุทธิ์ภายในทำพระนิพพานให้แจ้ง ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็ควรจะศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเขา้าภรษาของชีวิตสมณะกันบ้างนะจ๊ะว่าการเขา้ารรษานั้นมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างทำไมต้องมีการเขา้ารรษาเมื่อเรารู้แล้วเข้าใจแล้วก็จะได้ปฏิบัติตัวและปฏิบัติต่อภิกสุสง์ได้ถูกต้อง จะได้เป็นการสนับสนุนการบําเพ็ญสมณธรรมของท่านเมื่อท่านปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้าแล้วก็จะได้มาเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศให้กับพวกเราต่อไปผู้ที่เริ่มสนใจพระพุทธศาสนาใหม่ๆเนี่ยมักจะมีคำถามว่าวันเข้าพรรษานะ่คืออะไรพรรษาแปลว่าฤดูฝน การเข้าพรรษาก็หมายถึงการพักอยู่ในที่แห่งเดียวเฉพาะในช่วงฤดูฝนวันเข้าพรรษาก็คือวันแรกที่ประสงค์จะอยู่จำพรรษาที่วัดไม่ไปพักแรมหรือค้างคืนที่ไหนจนครบสมเดือนนับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือน8ซึ่งก็คือหลังวันอาสาลหหบูชาหนึ่งวัน ไล่เรื่อยไปเลยจนถึงวันขึ้นสิบหาค่ำเดือนสิบเอ็ดถ้าปีใดมีอาทิกร์กม,มาศคือมีเดือนแปดสองหนในปีนั้นวันคำาษาจะเลื่อนตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลังลูกๆบางท่านฟังแล้วอาจจะรู้สึกเข้าใจยากสักนิดนะจ๊ะแต่วันขึ้นหรือวันแรม เราชาวพุทธก็ควรจะรู้เอาไว้ส่วนใหญ่เรามักจะดูปฏิทินตามหลักสริยะคติบางท่านจึงไม่รู้ว่าวันโกนวันพระคือวันไหนแต่หากเราหมั่นดูปฏิทินตามหลักจันทรคติบ่อยๆก็จะเพิ่มพูนความเข้าใจในวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาได้ดีขึ้นสำหรับปฐมเหตุ หรือความเป็นมาของวันเขา้าพรรษาก็มีอยู่ว่าในช่วงวัมโพธิการเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจา้าประทับอยู่ที่วัดเวรวันกรุงราเชเครือสมัยนั้นพระธองค์ยังไม่ได้ทรงบัญญัติเรื่องการอยู่จำพรรษา,าภิกษุสงฆ์จึงเที่ยวจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ ในช่วงฤดูฝนเป็นฤดูการในการทำไร่ทำนาของชาวบา้านเพราะเป็นฤดูที่มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เมื่อภิกษุเที่ยวจาริกไปในสถานที่ต่างๆบางครั้งนะั่นไม่ได้ระมัดระวังก็เผลอเหยียบข้าวกล้าในนาทำความเสียหายแก่พืชพันธุ์ของชาวบา้าน ในบางครั้งก็พลากลังไปเหยียบสัตว์ตายบ้างชาวบ้านยังพูดกันว่าทําไมพระภิกษุซึ่งเป็นเชื้อสายพระสมณสาสยยบุตรจึงได้เที่ยวจาริกไปในฤดูฝนและได้เหยียบย่ำข้าวคราของชาวไร่ชาวนาแถมยังทําชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยให้ตกล่วงไปได้อีกด้วย แม่พวกปริภาชกอัญเดรถีผวกเป็นมิชาทิฐิยังรู้จักพักอาศัยอยู่ประจำตลอดฤดูฝนกระทั่งฝูงนกก็ยังทํารังอยู่บนยอดไม้ตลอดฤดูฝนแต่พระภิกษุเหล่านี้กลับเที่ยวจาริกไปตลอดทุกฤดูการเมื่อภิกษุสง์ ได้ยินชาวบ้านว่ากันอย่างนี้เนะี่ยจึงนำเรื่องไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบพระทต้งจึงทรงบัญญัติพระวิน,นัยให้ภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาเป็นเวลาตลอดสามเดือนในเรื่องการบัญญัติพระวินัยน,นี้เนะี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พระพุทธอง์ทรง,งคำหนึ่งถึงประโยชน์ที่ภิกษุจะพึงได้รับเพื่อท่านจะได้ฝึกหัดขัดเกลาตัวเองให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ได้เป็นไปเพื่อมุ่งร้ายหรืออาศัยอคติความลำเอียงแต่อย่างใดประโยชน์สิบประการก็คือเป็นไปเพื่อความรับว่าดีแห่งสง์ เพื่อความอยู่สำราญแห่งหมู่สงเพื่อคมบุคคลผู้เกยยากเพื่อความอยู่สำราญแห่งภิกษุผูม้มีศีลเป็นที่รักเพื่อบรงการอาสวะอันจะเกิดในปัจจุบันเพื่อกำจัดอาสวะที่มาเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใสเพื่อความเลื่อมใสย,ยิ่งของชนที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัตธรรม และประการสุดท้ายก็เพื่ออนุเคราะห์พระวินัยนี่ก็เป็นพระปัญญาอัชาญชานฉลาดและมหากรุณาของพระบรมศาสดานะจ๊ะกฎระเบียบหรือที่เราเรียกว่าพระวินัยนั้นทุกข้อต่างก็เป็นไปเพื่อมุ่งให้ภิกษุสงฆ์เป็นสมณแท้ไม่ใช่บัญญัติเพราะมีอคติ ความลำเอียงต่อสาวกรูปใดรูปหนึ่งเลยแล้วการจะบัญญัติวินัยแต่ละข้อนั้นจะต้องมีเหตุเกิดเสียก่อนจึงทรงบัญญัติแต่จะไม่บัญญัติในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นมก,กินกะเรื่องปรีกย่อยที่ควรจะรู้เอาไว้ประดับสติปัญญา สำหรับลูกๆที่เพิ่งจะเริ่มศึกษาธรรมะกันนะจ๊ะทีนี้เราก็มาฟังเรื่องการอยู่จำพรรษาของภิกษุสงฆ์กันต่อพระสง์ต่างก็สงสัยกันว่าจะตั้งเริ่มเข้าอยู่จำพรรษาช่วงเดือนไหนดีจึงทูลถามพระพุทธองค์อีกครั้งพระุธองค์ตรัสตอบว่าเราอนุญาตให้ภิกษุ เขาอยู่จำพรรษาในฤดูฝนซึ่งวันเข้าพรรษามีอยู่สองวันด้วยกันคือวันเข้าพรรษาต้นและวันเข้าพรรษาหลังวันเข้าพรรษาต้นคือวันที่พระจันทร์เสวยฤกษ์อาสาหะล่วงแล้วหนึ่งวันตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดส่วนวันเข้าพรรษาหลัง วันที่พระจันท์สเสวยเลิกอาสาหะล่วงไปแล้วหนึ่งเดือนตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าหากฟิษุรูปใดมาจำบรรษาในวันเข้าบรรษาต้นไม่ทันอาจจะเป็นเพราะติดศาสน,านกิจอย่างใดอย่างหนึง่งก็สามารถเข้าบรรษาในวันเข้าบรรษาหลังได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาภิกษุสงฆ์ก็เริ่มเข้าอยู่จำพรรษาตามพุทธบัญญัติในสมัยก่อนเวลาเข้าพรรษาพระท่านจะปราลบความเพียงเงนอย่างจริงจังมีกติกาเพื่อส่งเสริมการปฏิบัติธรรมื่อให้การปฏิบัติธรรมในก,ก้าวหน้าจนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ส่วนญาติโยมก็ตั้งใจเป็นแรงสนับสนุนในเรื่องการขบฉันอีกทั้งรักษาศีลและเจริญภาวนาตามที่พระท่านสอนทำให้ได้บรรลุทรรกันมากมายการเข้าพรรษาในสมัยพุทธกาลถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากทีเดียวระสง์ในหลายๆวัดท่านก็จะมีข้อตกลงกัน เพื่อี่จะเป็นเหตุให้การปฏิบัติธรรมได้ผลยิ่งขึ้นไปและการออกบวชในสมัยแรกๆกนั้นท่านบวชอย่างมีเป้าหมายเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งจึงได้สละชีวิตทางโลกมุง่งตรงต่อเส้นทางธรรมผู้่แสวงหาทางพ้นทุกข์ที่จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เมื่อบวชแล้วท่านก็ตั้งใจลงมือปฏิบัติทำกันอย่างจริงจังเพียงบวชได้มีกี่วันก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้ากันมากมายนับไม่ท้วนเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายผู้เป็นพุทธศาสนิกชนเมื่อเข้าใจชีวิตสมณนนะเกี่ยวกับ เรื่องการเข้าอยู่จำพรรษาแล้วหน้าที่ของเราก็คือต้องทำหน้าที่อุปถากดูแลท่านให้ดีสนับสนุนพระตาหารจะตุปัจจัยไยธรรมท่านก็จะเด็บหลอดกังวลในเรื่องการขบฉันจากนั้นเราก็ไปขอฟังธรรมจากท่านในวันโกน วันพระหรือวันสำคัญสำคัญก็ให้ไปสมาทานศีลห้าหรือศีลแปดไปเข้าอยู่จำอุโบสถศีลที่วัดธรรมะที่ท่านนามาเทศสอนนั่นแหละจะถือเป็นปฏิกาละคุณตอบแทนญาติโยมก็ว่ดได้เพราะฉะนั้นในช่วงมันสานี้ให้ลูกลูก มันสังสมบูรณ์กันให้เต็มที่แต่งแต่ทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาทำให้ยิ่งยิ่งกว่าพรรษาที่ผ่านมาโลกของเราก็จะได้เป็นโลกแก้วที่น่าอยู่สว่างสวัยด้วยธรรมะของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าในวันธรรมดาก็ให้เราปฏิบัติธรรมกันที่บ้านส่วนวันอาทิตย์และวันบุญใหญ่ เราก็มาสร้างบารมีรวมกันที่วัดถ้าทำอย่างนี้ได้พรรษานี้ก็จะเป็นพรรษาแห่งความสมปรารถนาของพวกเราทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตธุรกิจการงานให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลายให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีอายุขายยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมนสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยปฏิบัติธรรมได้สะดวกได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่าน ธ,ธรรมกายเจดีมณีอนันจกรวาลอำานวยสุขทุกสถานราบนิพานถึงสุขแห่งธรรมมาเธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาน いい